เหงื่อก็ออกแล้วค่ะ นี่ มาดูความสวยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าพี่ต้นน้ำนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ไลฟ์สด พร้อมเหงื่อนะลูก โอ้ยร้อน ร้อนจริงอะไรจริงคิดถึงดิฉันไหมคะ จริงๆแล้วดิฉันจะพาคุณมาดูรถ Ford Raptor นะคะ ท่ามกลางแดดร้อนๆเปรี้ยงๆ นี่นี่นี่ สวยสวย นะคะ กับวิวที่ สวยมากนะคะ ตอนนี้นะคะที่เราเอามาดูเนี่ยจะเป็น Raptor เครื่องยนต์เบนซินนะคะก็3,000นะ คนนั้นร้อนใช่ไหมคะ ขึ้นมาแล้ว <laughs> ไป เราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ
ไปหลังไป ไปหลังไป
เดี๋ยวเพิ่งติ๊กเก็บหน่อยลูก สักครู่ค่ะ รอดิฉันด้วย เราจะไปตรงไหนคะ
ข้างในมันไปพี่
ข้างในก็เป็นร้านอาหาร
มาไม่ได้มานาน แล้วนั่นน่ะ
ก็เป็นร้านอาหารใช่
เป็นร้านอาหาร
เขาให้เข้าไปถ่ายรูปในบ้าน
เหรอ
ใช่ค่ะ ไปไหมคะ
เดินไปนะ
คุณโบ๊ทคุณหล่อมากเลย
โหร้อนใช่ไหม
ใช่
เขาเสียค่าตั๋วเข้าค่ะ
โอ้ย
เหรอ
เดี๋ยวนี้เขาเก็บค่าตั๋วเข้าแล้ว
เมื่อก่อนมาไม่เห็นเก็บอ่ะ
เก็บค่ะ เก็บคนละ100
เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าให้ไปถ่ายรูปได้ตามบ้าน
เอาสาวๆ ยิ้มหน่อย โหรถช่วงล่างนิ่มมากเลยนะคะ แต่จริงๆมันแข็งแกร่งนะ นี่เราให้ความรู้สึก feeling ที่เป็น แบบนุ่มนวลอะ
โชคฟอก
โช้คฟ็อก คู่อะไรนะ เป็นแสน อย่าพังนะคะ <laughs> ก็ไม่แนะนำไปเปลี่ยนยางนะคะ ยางเขาก็ดีอยู่แล้ว BF Goodrich นะคะ จากอเมริกา อยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนข้างนอกให้วุ่นวายนะ เพราะว่าเดี๋ยวโช้คมันจะพัง
ขออยากได้หลังสีฟ้านี่
ได้ สวยงาม ให้ความรู้สึกนุ่มนวลจริงอ่ะ ขอบอก สวัสดีค่ะ คน 300,000 คน ตัดศูนย์ออกเยอะๆหน่อยนะ <laughs> ทักทายกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ทำหันก็ยังไม่ได้
กังหันได้แล้วตะกี้เรา ค่ะ ฝากโอนเงินด้วยนะคะ เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเอารถไปจอดระหว่างกลาง
เอาลองดูก็ได้ค่ะ เข้าไปได้นะเขาไม่ว่า
พี่เขานี่เขาจะเป็นคนนั่งอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วพี่เขาแค่
เข้าได้
จอด
หรือก็จะถ่ายกับน้องหมีตัวนี้ก็ได้ค่ะ สีชมพู อ๋อ จะถ่ายกลางวงเวียนนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่
ได้ค่ะได้
ไม่ใช่กลางวงเวียนหมายถึงว่ากลางโลกของไม่ได้ดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณรปภค่ะ <laughs> ขออนุญาตใช้สถานที่
เนี่ยตรงเนี้ยตรง
ใช่
ไม่ให้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวจอดตรงนี้เฉยๆจ้ะ
ไม่พี่จำ
จอดแค่ตรงข้างหน้าเฉยๆจ้ะ
เอาตรงนี้ครับ
แต่ไม่ห้ามเข้าเนาะ ห้ามเข้า จอดตรงข้างหน้านี้ได้
เดี๋ยวโฆษณาร้านให้นะคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรีวิวให้ค่ะ
อืม
อ่าฮะ
นี่เอารถไปจอดในน้ำเลยเหรอ
เหมือนเข้าไปในหมู่บ้านลูกหมีอะค่ะ
โอ้ยตรงนั้นน่ะสวยอ่ะ
หมีขาวอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
ถ้ามากลางคืนจะสวยมาก
เออ
จะสวยจริงอะไรจริง
รปภค่ะ ขออนุญาตเข้าไปในร้าน
อือฮึ
ผมต้องหันตูดไปไงหันหน้าทางไหนวะเนี่ย
ไม่เราต้องแนวนอนใช่ไหมคะ
มันได้มันไม่ได้นะมันติดวงเวียน
หรือว่าเป็นแนวนอน แนวนอนแบบว่า
มันต้องลองเอากล้องลองไปส่องดูว่าชอบมุมไหน
ด้านข้างอ่ะเออประมาณด้านข้าง
ต้องเอากล้องไปตั้งเฟรมก่อนครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้กำลังตกลงกันอยู่ว่ามุมไหนนะคะ <laughs> ตกลงกันไม่ได้
เข้าข้างในเลย
<laughs>
ไม่มันต้องมีคนลองส่อง
ท่ามกลางแดดร้อน
มันจะชอบมุมไหนแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกัน
โอ้ location
อืมดิฉันชอบภายในของมัน ดู location เลยค่ะ เสี่ยงตายไปดูเลยค่ะ ร้อนมาก ดิฉันเก็บกระเป๋าไว้ดีกว่า มันพลุงพลังพลกพลุงพลังมากเลย กระเป๋าเงินแสนเงินล้านนะพวกเรา ใช่ค่ะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านในคะมันไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งที่เป็นสีแดงแบบนี้สร้างความกระตุ้นแรงเร้าใจอุ้ยตายคนแอบถ่ายดิฉันตึมเลย ออกดีกว่า <laughs> ขอโทษค่ะ
ไทย
<laughs> อันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันนะคะ โอ้โห ช่างภาพ 3-4 คน สู้ชีวิตมาก ใครกลัวฝ้าก็กลางแดดกลางร่มนะคะ สวยค่ะ แดงมากเลย ถล่มแบบชนิดที่ว่าสู้แดดอะค่ะน้องค่ะ ตัวนี้ราคา 1,919,000 แต่ว่าต้องเพิ่มสี 10,000 บาทเป็นสี Coach Orange นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,929,000 คัน test drive เรายังไม่ขายนะคะ ยังไม่ขาย เปิดรับจองมีรถเลยนะจ๊ะ มีรถเลย ไม่ต้องรอ อันนี้เรามาใช้สถานที่ โอ้วิวก็สวยค่ะ ดิฉันเคยมาครั้งหนึ่งหลายครั้งเลยค่ะ พาลูกมาเที่ยวก็ ช็อกโกแลตวิวเนาะ มาต้องมีเสียค่าเข้า100เข้าไปดู หมีอะไรเนี่ยเต้นกันแล้วก็เล่นน้ำกันเลยประมาณเนี้ย นี่มีรถโฟล์ ระหว่างนี้รีวิวไปด้วยนะคะ เด็กต่ำกว่า5 ขวบเข้าฟรี ลูกดิฉันโตแล้ว บัตร100 บาทเอาไปแลกเครื่องดื่มและอาหารของขบเคี้ยวเล่นๆได้ เอาไปก่อนนะคะ ช่วยรีวิว มารีวิวรถก็รีวิวร้านก็ด้วย
อ้าว อ้าว She's the one ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเลยเจ๊บัตร
อืม
เออแล้วจะลงมาทำไม
อ่ะ อุ้ย โทษที โอ้ย ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ ไม่
กินข้าวแล้วพี่นก
กินข้าวค่ะ
กินตรงไหนอ่ะ
ร้อนไหมคะไม่
ที่ไหนก็ได้
กินอะไรดี
ถูกถูก <laughs> ถูกและดี ถูกและดี อุ้ย โทษโทษค่ะ พันกันอีนงตรงนางเลยน้อง ของเยอะ
อุปกรณ์เยอะ
<laughs> ใช่ ของเยอะ อืม โอ้ย เหนื่อย ร้อน
มันเหมือนเราเข้าไปใน
อ่ะ
เมืองแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนี้เลย
รถก็กว้างนะคะ อันนี้คุณโบ๊ทสุดหล่อเป็นคนขับให้ โอ้โห แรง เขากำลังสาดโค้งให้เราดูนะคะ
ลองช่วงล่าง
ลองช่วงล่างอะไรประมาณนี้
อยู่แน่นอนครับ Raptor ไม่ค่อยหลุด
เออ ไม่หลุด อ่ะ
ตัวว่า
ดูเบาะที่เรานั่งสิมันจะโอบกระชับกว่าตัวเราขนาดเราคนรูปร่างใหญ่นะ นี่คือไซส์ฝรั่งอะเนาะ เออ มันก็จะออก
ไม้มี
แน่โอ้ ฟังเสียง ฟังเสียงเร้าใจ โอ้โห การขับขี่ปลอดภัยคาด belt ด้วยนะคะ
คนเรา
<laughs>
ที่ว่าเรียน
ตรงนี้ถนนเลนมันว่างอะค่ะ
ถ้าน้ำสะอาดดีนะ
ก็จะโล่งๆค่ะ ถ่ายไลฟ์สดเลยเหอะ <laughs> แต่มันทำเป็นคลิปได้ค่ะ ก็หมายความว่า
อันนี้นะคะจะเป็นทดลองขับนะคะรถ test drive นะคะ
test ride ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ก่อนอะไรพี่
<laughs> Ford Ranger Raptor จริงๆ ชื่อเต็มมันอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันตระกูลเดียวกัน
Ford Ranger Raptor
อ่า Raptor Raptor yes โอ้โห Extense แต่ถ้า Ranger เขาจะคำว่า next gen เนาะ
ได้กับร้านกาแฟ
next gen อันนั้นจะเป็นร้านกาแฟค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ร้านหมอก
ร้านกาแฟร้านหมอกหมอกคาเฟ่อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
เครื่องยนต์เบนซินนี่แรงบิดมันเท่าไหร่นะ แรงม้าเท่าไหร่
3.0
เครื่อง 3.0 แรงม้า 200 กว่าเนาะ 213 ได้อะ
200 200 2 200 2 2.0นะเพราะ213มันต่ำลดลงมา
อ๋อ ถ้าดีเซล
จากตัวที่แล้ว213
ถ้าดีเซลก็จะ แรงบิดแรงม้าน้อยลง เรามีเครื่องยนต์ดีเซล
ถ้าเป็น 2.0ใช่ไหมคะตัวแรกมัน2.0ตัวนั้นน่ะจะ213เขาปรับ
อืมใช่ 213ก็คือเรานั่งอยู่ คันนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ว่าอันนี้คือ Raptor ไอ
ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะ
เอฟเบนซิน
ใจเย็นครับพี่โบ๊ท
แอรี่
ใส่เบลต์ก่อนแล้วหัว
สามเจ็ดศูนย์
หัวทิ่ม
ว่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่ต้องลงน้ำนะน้อง <laughs> เอาแบบเบาๆ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบนบก
พี่โบ๊ทบอกว่าเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมเดี๋ยวกระโจนลงน้ำโชว์ ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ ขณะนี้ฉันถือกล้องนิ่งเลยอ่ะ เพราะว่าคือช่วงล่างมันนุ่มมากอ่ะ
จะไม่รู้สึก
มัน <laughs> ไม่ต้องกระโจนโชว์นะน้อง <laughs> ใจเย็นใจเย็นพี่ มีรถมา คันดำเลย โอเคไปได้ค่ะ มีคนมาคอมเมนต์แล้วนะ ใครวะ โอ้ยอีพอลลี่
ไกล
<laughs> เพื่อนสาวฉันเอง มองไม่เห็นจะใส่แว่นก่อนว่าอะไรวะ อย่าลืม เปิด ตางูครับ ไม่เกี่ยวเลยกับแป้งตางู
ร้อนไงพี่ร้อน
อ๋อใช่ใช่กินไปร้อนมาไม่ได้พกแป้งตางูมา เขาบอกว่าเย็นมียันเฮดฮะ <laughs> นี่ FC ฉันเอง เพื่อนสาว ไม่ได้ฉันนี่แพรรี่ อันนี้พอลลี่ <laughs> โอ้ยฉันเมื่อยแล้วเกียดถือละ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ทีมงานสุดแกร่งของเรา ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะ ไปก่อนแหละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ